สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะกลับมาอยู่กับการแข่งขัน StarCraft กับผม Pingac นะครับผมประชาสัมพันธ์ข่าวดีฮะช่องของเราได้เป็น partner YouTube แล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยครับสำหรับการสนับสนุนนะทั้งการกดไลค์กดแชร์แล้วก็การรับชมนี่แหละฮะ ก็ทำให้ชุมชน StarCraft ไปต่อได้ครับดูแข่งกันต่อครับ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนนะฮะผ่านช่องทางการรับชมหรือว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีกำลังสามารถกดปุ่มสมัครได้แล้วนะครับผมเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นฮะ หรือ ท่านที่อยากผลักดันอย่างแรงกล้าครับก็จะมีโปรโมชั่นเบิ่มๆฮะเดือนละสามร้อยครับผม ผมก็จะกล่าวขอบคุณผ่าน stream ด้วยฮะในระยะเวลาที่ท่านสนับสนุนอยู่ทุกครั้งที่คลิปลง เพราะถือว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณต่อ Starcraft 2 โอเค ไปกันเลยครับเกมนี้ครับ Serral กับ Rogue ฮะ Best of Five นะครับผม Rogue ออกนำไปแล้วฮะสองต่อหนึ่งเกมครับ Rogue ต้องการเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นฮะ อยู่กันใน map Curious Mine นะครับผม Serral Blue Zerg ฮะซ้ายบนของแผนที่ครับ Rogue กับ Red Zerg นะขวาล่างของแผนที่ฮะ Fast Expand ทั้งสองฝ่ายเลยครับ เนี่ย Zerg เจอ Zerg มันจะชีตกันได้ โอเคหนึ่ง pool ครับ หนึ่ง pool หนึ่งแก๊สฮะ build order ก็จะเป็น hatch hatch pool แก๊สนะครับผมไล่ไปตามนี้เลย แล้วก็มาจบอยู่ที่สิบแปด supply ครับ ระหว่างการรอสร้าง base ก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวอาจจะมีการไลฟ์ใน YouTube กลับมาแล้ว ตอนนี้ผมยังคิดอยู่เพราะว่า ว่าจะไลฟ์ Co-op StarCraft ดีไหม ยังไงถามถามความเห็นเพื่อนๆแล้วกันแล้วก็มีเกมหนึ่งที่ผมเล่นอยู่ก็จะเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ไงฮะเป็น Final สิบสี่อะครับ อืม ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นไลฟ์พูดคุยกันมากกว่า มาดูฟอร์มมาพูดคุยว่าทัวร์นี้เป็นยังไงทัวร์ StarCraft ก็มีทัวร์อยู่เรื่อยๆนะตอนนี้ก็ยังมีทัวร์จัดแข่งอยู่ฮะ แต่ของเราก็เป็นสายรอครับเพราะเราไม่มี clean feed ไม่มีอะไรทั้งนั้นต้องต้องรอรอ replay มา นั่นเอง อารมณ์เหมือนดูมวยปล้ำสมัยก่อนฮะ เอ็กเป็นฐานสามเลยครับ Serral มองไปที่เกมยาว เช่นเดียวกับ Rogue เลยนะ Zergling มาไม่ทันนะมาแทะไว้ก่อนมาจองที่ไม่ทัน แต่ทางฝั่ง Serral ขึ้น Baneling ว่ะ อ้าว Baneling เหมือนกันนะแต่ Rogue ดูช้ากว่านิดนึงครับ ตอนนี้ก็เร่ง macro กันรัวๆครับ ปั้นเงินกันเลย เนี่ยปั้นเงินกันรัวๆเลย แต่กลายเป็น อ๋อยังยังยัง มาแท้ๆนะมาดึง queen ฮะ น่าจะเสีย Zergling อ๋อหลอกดึง queen ออกมาแล้วก็ run by เข้าไปเช็ค tech โอเค ก็ได้ข้อมูลไปครับแต่เสียไป resource ร้อยนะแลกกับข้อมูลตรงนั้นอ่ะห้าสิบห้าสิบฮะ Zergling พอพอ Zerg เจอ Zerg อ่ะเขาวาง wall กันโดยใช้ queen นั่นแหละครับ แล้ว Rogue ขึ้น Baneling แล้วฮะ ม็อบ Baneling มาอยู่สอง unit map ค่อนข้างไกลกันอะเออ run by เข้ามาเช็คอีกรอบนึงครับ Serral เห็นไหมเห็นไหม โอ้ยไม่ตาย อืม damage ไม่พอฮะ อันนี้ก็ยังเช็คนะเช็ค tech อย่างต่อเนื่องครับ อันนี้ queen ไม่ให้เข้าแล้ว block ramp ไว้แล้ว Serral เมื่อกี้เกือบเกือบแล้วแนว mineral line นิดเดียวเองอะ เลือดปิ่มเลยฮะ ต่างฝ่ายต่างเช็คด้วยกันทั้งคู่ครับเนี่ยเนี่ยแต่ Serral wall เขาแน่น แล้ว Rogue มากันแล้วนะเช็ค unit กันนิดนึงครับผม unit ใกล้เคียงกันเลยอะอยู่ที่การคุม map แล้ว ตอนนี้ tech ก็ใกล้เคียงกันเลย ดู income อะ income ตกมาทางฝั่ง Serral นะ อุ้ย Unit loss ตอนนี้เป็น Rogue เจ็บกว่าเพราะเอา Baneling เข้าไปละลายรัวๆครับ ได้กลับมายังไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ อ่าแต่รอบนี้มาแล้วฮะ Rogue เปิดก่อนด้วย Rogue ครับ จริงๆเปิดด้วย Zergling แล้วล่ะแต่ทำลายแนว mineral line ไม่ได้ ไปสู้กันบน creep Zerg ไปสู้กันบน creep Zerg โอเคต่างฝ่ายต่างอยู่บน creep แล้ว ยังไงเอ่ยอุ้ยตั้งหน้ากระดานอือหือกำลังบอกว่า Rogue ตั้งหน้ากระดานสวยกว่าครับอือหือ แย่แล้ว Serral บ้านตัวเองแท้พื้นที่ไม่สวยเลยฮะแล้วอยู่ด้านล่าง ramp ครับ แล้วเจอ Zergling ไล่มาจังหวะนี้พยายามจะขึ้น spine crawler ก็ไม่ได้ฮะ และแนว mineral line ปั่นป่วนเลยครับดูฮะดูการจัดแนวของ Rogue ครับยืนหน้ากระดานสวยงามจริงเลยปิด fight นี้ไปได้อย่างสวยงาม และหน้าบ้านมีรูเดียวโอ้เจอ Zergling block ครับเรียบร้อยเลยฮะละลายหมดเลยครับผมกองทัพของทางฝั่ง Serral โอ้โห เดือดจริง แล้วปิดซีรีส์เลยไหม โอ้โหต้อง YOLO แล้วฮะ Serral ต้องเอาโดรนออกมาช่วยกันตีครับเสียหายหนักจริงๆครับ supply drop ยับยับเลย แต่ดูเหมือน Rogue จะขย่มต่อไหม ดูจากการ mass unit น่าจะมาต่อฮะ นี่ฮะ Zergling ครับ unit ที่สร้างเร็วแล้วก็วิ่งมาไว แต่ทางฝั่ง Serral ก็ mass Roach ออกมาได้ทันท่วงทีเหมือนกัน อุ้ย Ravager แล้วกำลังจะโดนล้อมจับอีกแล้ว พื้นที่แล้ว Zergling อย่าให้ Zergling ล้อม เนี่ยฮะ Serral อ่ะ Roach เขาไม่ได้เป็นหน้ากระดานครับ Roach Roach ต้องตั้งแผงหน้ากระดานฮะมันจะโหดมากอู้แล้วเจอ Zergling ล้อมเรียบร้อยเลยแล้วก็ดังเข้ากลางวง จี จี ครับรอบนี้ เห็นชัดๆเลยว่า Rogue โชว์ การไมโครขั้นเทพฮะ โอ้ไม micro control group unit อย่างเถื่อนเลยครับ ปิดซีรีส์นี้ไปสามต่อหนึ่งเกมครับ Rogue เข้าสู่รอบต่อไป โอเคขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมกันนะฮะยังไงก็สอบถามอีกรอบดูกันมาถึงตรงนี้อาจจะมีการไลฟ์นั่นแหละอืมแต่เป็นอาจจะเป็นเกมอื่นนะเพราะ StarCraft คือก็มีคอนเทนต์เดียวก็คือ Co-op เออเดี๋ยวผมต้องไปถามรุ่นน้องซีซีของผมก่อนว่าสะดวกเล่นไหมอะไรอย่างงี้ ซึ่งโดยส่วนตัวผมก็คือ ระดับเริ่มต้นเลยใช้คำว่า rookie ได้เลยฮะคือเออเหมือนเพื่อนๆทุกคนที่มีปัญหากับเกมวางแผนการรบครับ การไมโครใช่ไหมไมโครแหละทุกคนชอบสร้าง base อยู่แล้วสร้าง base มันจะออกแนว SimCity สนุกอุ้ยสร้าง base ทั้งเกมอื่นๆทั้ง Age of Empire Command and Conquer Red Alert แต่พอเริ่มมาเป็น Group Unit ปุ๊บทุกคนจะรู้สึก กลัวแล้วครับ เออ ซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมอันนี้ไล่ยาวเลย เล่นบ่อยๆครับผม และเล่นเผ่าเดียวอย่าสับเผ่าไปสับเผ่ามาเฮ้ยวันนี้เบื่อ Zerg จะไปเล่น Protoss มันจะรวนฮะ เออ มันจะรวน เล่นเผ่าเดียวไปเลยครับ แล้วก็เซตปุ่มอะไรให้มันเป็นเผ่านั้น แล้วเล่นไปเรื่อยๆฮะ เล่นไปสักอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่ง เล่นวันละเกมสองเกมเกมสองเกม เดี๋ยวมันจะมันจะเป็น memory muscle ครับ แล้วความเร็วมันจะตามเอง เหมือนอารมณ์หัดขับรถใหม่ๆ มันจะเงื้องาเงื้องาเกียร์คันเร่งอะไรเงี้ย แต่พอเล่นไปเรื่อยๆฮะ memory muscle มันจะมา อันนี้เป็นข้อแนะนำที่ผมประสบมาเองนะ เออ ถึงจะยังไม่ถึง Diamond ก็เหอะ แต่มันก็ขึ้นโกได้อะไรอย่างเงี้ย เออ โดยที่ไม่มีพื้นฐาน ก็ลองดู โอเค แล้วเดี๋ยวถ้าเป็นเหมือนเล่น เล่นกับ bot เดี๋ยวลองดูก่อนฮะ เพราะว่า bot มันก็คือ พอเราไม่โปรเล่นกับ bot มันก็ challenge พอสมควร <laughs> แบบ Terran Terran ชนะ bot ทุกเลเวลเลย แต่พอไปเล่น Zerg ปุ๊บ อู้ แค่ hard ยังยากเลยอะไรเงี้ยนี่นี่คือการข้ามเผ่าไงเห็นไหม mechanic ก็จะไม่เหมือนกันแหละ หาเผ่าที่ใช่เผ่าที่ชอบลองดูครับผมดูจาก pro scene อย่างนี้ก็ได้ว่า เขามี mechanic ในการเล่นยังไงฮะโอ้ยาวเลยครับหลังคลิปนี้ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับแบบเบิ่มๆเลยฮะ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ แล้วเจอกันที่คู่ต่อไป